ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ ชาวรักลมนะฮะรักในสายลม PCP นะครับผม วันนี้ก็เข้ามากับตัวหัวระเบิดนะฮะ หัวระเบิดตัว 16 เกรนนะครับผมวันนี้ เราจะมาล่ากับตัวหัวระเบิด 16 เกรนนะครับ ใครที่ไม่เคยใช้งานนะฮะ ของหัวระเบิด 16 เกรนนะครับ ท่านลองเปิดใจนะว่าการล่ากับหัวระเบิดกับหัวโดมมันแตกต่างกันยังไง ท่านน่าจะลองเปิดใจนะครับผม ท่านจะรู้ว่าการล่าด้วยหัวล่ากับ หัวโดมเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะ ตัวนี้ 16 เกรนนะครับ ปะทะหนักๆนะฮะ ก็ เดินเข้ามาก็ไม่เงียบนะครับวันนี้นะ ไม่เงียบนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ กดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของสายแข็งนะ ที่จะเอามาลง ให้ท่านได้ดูได้ชมกัน กับ การ ออกล่ากับป่าเล็กๆนะ เราล่ากันเลยดีกว่านะ หาจุดซุ่มกันเลยดีกว่านะฮะ ว่าเราจะซุ่มกันตรงไหนนะครับ น่าจะเป็นจุดนี้จุดหนึ่งนะ ระยะ 25 เมตร 30 เมตรเนี่ยสายล่าไม่พลาดแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นสาย PCP นะ ไม่พลาดแน่นอนครับระยะ 30 เมตร 35 เมตรอย่างเงี้ยฮะ อย่างตรงนี้ไปก็ 30 เมตรนะฮะ 30 เมตรนะ จากตรงนี้ไปนู่นนะฮะ เดี๋ยวเราเดินหาจุดซุ่มกันดีกว่านะครับ ไปครับไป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  น่าจะเรียบร้อยนะ เมื่อกี้ก็ส่องจากตรงนี้ไปนะฮะ ต้นเดิมนะครับผม ต้นเดิมนะฮะ ส่องจากตรงนี้ไปนะครับ ไปต้นนู้นนะครับผม เมื่อกี้ก็ ทำไว้2แต้มนะครับ ทำไว้2แต้มแต่ว่า <laughs> อีกแต้มหนึ่งเนี่ยลืมกดบันทึกวิดีโอนะครับก็เลยไม่ได้ช็อตสวยๆนะฮะแต้มเมื่อกี้นะ แต้มที่2ลืมกดนะครับโอ้โหเสียดายมากเลยช็อตสวยๆอย่างนั้นเลย เดี๋ยวเราไปเก็บตัวเก็บแต้มกันดีกว่าครับ เสียงที่เพลงที่ท่านได้ยินก็น่าจะเป็นเสียงที่ ในหมู่บ้านนะฮะที่เขามีบุญมีงานกันอยู่ ก็ไม่มีผลกับการล่านะฮะ เดี๋ยวเราไปเก็บตัวเก็บแต้มกันเมื่อกี้ทำไว้2แต้มนะครับ ในต้นเดียวกันนะ เดี๋ยวเราไปเก็บตัวเก็บแต้มกันดีกว่าไปครับไป เราต้องข้ามไปตรงนี้นะฮะ ต้นนี้นี่นกเป้ามาเกาะบ่อยนะฮะ มีนกเป้ามาเกาะบ่อยๆนะครับผม ระยะ25 เมตรเองนะ ระยะนี้สายล่านี่ไม่พลาดแน่นอนครับ <laughs> ถ้าเป็น ลูกหัวระเบิดเนี่ยยิ่ง ไม่พลาดเลยนะฮะ โดนโป๊ะโป๊ะโป๊ะแน่นอนนะฮะ เมื่อกี้ก็ อยู่ตรงนี้นะครับ นู่นนะครับ1แต้มนะ ทำไว้2แต้มนะฮะ แล้วก็อีก แต้มหนึ่งก็น่าจะ ร่วงลงข้างล่างนะครับ ตรงนู้นเลย นู้นนะฮะ ไม่รู้ว่ามองเห็นแต้มหรือเปล่านะฮะตรงนู้นเลย เดี๋ยวไปเก็บตัวเก็บแต้มกัน จัดมา2แต้มนะฮะเมื่อกี้ ลักษณะ ต้นที่เราซุ่มก็อยู่จบประมาณนี้นะฮะ ทุลักทุเลนะฮะ มือหนึ่ง จับกล้องนะครับ อ๋อ นู่นนะครับผม แต้มหนึ่งนะ เดี๋ยวเราเก็บตัวเก็บแต้มแล้วกลับไปที่เดิมนะครับ ช็อตสวยๆเลยไม่ได้เลยนะฮะ อีกแต้มหนึ่งนะ โอเคโอเคครับเดี๋ยวกลับไปที่เดิมครับผมไปครับไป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  ก็ เดินกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ จุดซุ่มเรา ก็จากตรงนี้ไปนะครับ ไปต้นโน้นนะ ซุ่มจากตรงนี้ไปต้นโน้นนะฮะ ที่ท่านเห็นเมื่อกี้ก็ เสียดายช็อตหนึ่งนะครับ ช็อตหนึ่งก็สวยเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ได้ช็อตนะครับเพราะว่า ลืม กด ถ่ายวิดีโอนะครับนู่น กลับมาแล้วได้มา2แต้มนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปซุ่มกันต่อนะครับว่าจะมีตัวมีแต้มเข้ามาอีกหรือเปล่านะ น่าจะนั่งอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ เผื่อ มีเข้ามาตรงต้นกฐินยอดนู้นนะฮะ เดี๋ยวเรานั่งซุ่มต่อไปนะฮะ เดี๋ยวมาส่องให้ดูนะฮะ ว่ามันกี่เมตรจริงๆแล้วมันกี่เมตรนะฮะ25 เมตรนะฮะ ก็ วัดให้ดูแล้วนะครับ ใครที่ข้องใจว่า ระยะยิง เมตรขึ้นมาหรือเปล่านะฮะก็วัดให้ดูแล้วนะครับผม25 เมตรนะครับ ระยะนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปซุ่มกันต่อนะครับผมไปครับไป ก็ เดินเข้ามาซุ่มอีกจุดหนึ่งนะฮะ ไปต้นนู้นนะ ระยะซุ่มก็ มันมีนก เป้านะครับเข้ามากินลูกไม้นะ แต่ว่า พอ เข้ามาซุ่มตรงนี้ มันเข้าไปหลบเลยนะ <laughs> ก็รู้สึกว่ามัน นกเป้านี่ตาดีมากนะฮะ ดูจุดที่ผมซุ่มสิครับ ดูที่จุดที่ผมซุ่มนะฮะ ไปต้นนู้นนะฮะต้นนู้นนะ ในพุ่มไม้เลยนะครับที่ผมพุ่มนะที่ผมซุ่มอยู่นะ <laughs> ไอตัว นกเป้านี่ที่มันกินลูกไม้อยู่หลบเข้าในหมดแล้วนะ แล้ว สีขนมัน กลมกลืนกับ ใบไม้นะ มองไม่ออกเลยนะครับมองไม่เห็นเลยนะตอนนี้นะนั่งซุ่ม นกเป้านี่ คือมันกลืนกับใบไม้นะครับ ขนมันกลืนกับใบไม้นะครับ นู่นนะ นู่นนะ ตรงนู้นนะครับ ระยะจากตรงนี้ก็55 เมตรนะฮะ ไปนู่นนะ ระยะ55 เมตรนะฮะ ยังไม่ได้เห็นตัวนะครับผม เห็นตัวแค่ตอนเข้ามาซุ่มตอนแรกนะมัน พอเรานั่งจะส่องมันก็ หลบเข้าข้างใน ตอนนี้ <laughs> ส่องยังไงก็ไม่เจอนะครับ ส่องในสโคปยังไงก็ไม่เห็นตัวนะ <laughs> เดี๋ยวเรานั่งซุ่มไปต่อนะฮะ ว่ามันจะออกมากินลูกไม้อีกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรานั่งซุ่มต่อครับไปครับไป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  และระยะนี้ก็50 เมตรนะฮะ น่าจะโดนนะ ไม่รู้ว่าโดนตรงไหนนะฮะ คนบางท่านบอก เมค มาหรือเปล่า ว่า ระยะนี้50 เมตร60 เมตรเมคมาหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวส่องให้ดูเลยนะฮะ ว่าระยะ50 เมตรที่ส่องไปนะครับ ตรงนู้นนะฮะ เดี๋ยวจะส่องให้ดูเลยนะฮะ วัดระยะให้ดูเลยนะฮะ50 เมตรนะครับผม ส่องไปผ่านยอดกฐินนะฮะเมื่อกี้นะ ก็ เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวไปเก็บตัวเก็บแต้มกันต้องเดินอ้อมไปตั้งไกลนะฮะ <laughs> ไปเก็บตัวเก็บแต้มกันดีกว่าครับไปครับ ก็ วันนี้นะครับก็ การล่าของเราก็ อยู่ประมาณนี้นะฮะ ป่าเดิมๆป่าเล็กๆเดิมๆนี่เลยครับ ก็มากับหัวล่าเหมือนเดิมนะ ตัวหัวระเบิดนะครับ หัวระเบิดนี่ สายแข็งนี่ชอบมากเลยนะ ตัวนี้นะใครที่เคยใช้งานนะครับคอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ ถ้าท่านเทียบกับหัวโดมแล้ว การล่าท่านเป็นยังไงคอมเมนต์ได้นะฮะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยหรือว่า เข้ามาแชร์ประสบการณ์นะครับ เรื่องการใช้งานนะ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ วันนี้ก็มีตัวมีแต้มนะครับ มีแต้มวันนี้ก็ ถือว่าได้เรื่องนะฮะสำหรับหัวระเบิดการล่าด้วยหัวระเบิดนะถือว่าได้เรื่องนะครับ ก็คือ เรียกง่ายๆก็คือหัวปิด หัวปิดไม่ใช่อะไรนะครับหัวปิดสวิตช์นะครับ <laughs> ตัวนี้คือตัวปิดสวิตช์เลยนะ นี่นะ หัวระเบิดเนี่ย เป็นหัวปิดสวิตช์นะครับ โดนปั๊บเหมือนปิดสวิตช์ปั๊บเลยนะฮะไฟดับปุ๊บนะครับ เหมือนอย่างนั้นเลยนะ ท่านไหนที่เคยใช้งานแล้วก็น่าจะรู้ดีนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ วันนี้ก็มีตัวมีแต้มนะฮะนู่พระเอกของเรา M4 นะฮะ เป็น M4 ท้ายครับตัวนี้เป็นลำ12 นิ้วนะครับแต่ว่า ลำ12 นิ้วนะครับแต่ว่าดูเหมือนยาวนะฮะเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับว่า ลำที่ผมใช้งานอยู่ประมาณไหนนะฮะที่ผมเคยบอกว่า อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ปลายถังนี้นะ ถังผมใช้ถัง 0.5L นะครับจะยาวๆหน่อยนะ นู่นนะฮะ เป็นลำเก็บเสียงในตัวนะครับผม ก็ตัวนี้ ถ้าจะเก็บเสียงให้แน่นอนที่สุดก็คือเพิ่ม ต่อไปเก็บเสียงอีกทีหนึ่งนะฮะ ผมจะให้ดูว่าลำผมอยู่ประมาณไหนนะครับ นะ ลำทองเหลืองจะอยู่ประมาณไหนนะครับที่ผมใช้งานอยู่ นะฮะ ถอดครอบออกมานะครับ ลำจะอยู่ประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับ ลำทองเหลือง จะอยู่แค่นี้นะฮะ นี่นะ12 นิ้วนะครับ นี่นะครับ1 คืบนะครับ2 คืบเองนะฮะ2 คืบนะครับ นี่นะ1 คืบนะฮะ จากปลายลำนะครับ1 คืบ2 คืบนะครับ2 คืบสุดแล้วนะฮะ ลำที่ผมใช้งานอยู่ก็ระยะนี้นะฮะ ส่วนตัว ครอบลำก็ นี่นะครับ มันจะเป็นเหมือนว่าเป็นเก็บเสียงในตัวนะครับเพราะว่ามันมีช่องว่าง อีกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะสำหรับ ตัวครอบลำนะ นู่นเลยนะครับ เพื่อที่จะให้มันเงียบลงอีกก็ ต่อเก็บเสียงอีกนะครับตัวนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ สวมเข้าไปครับ เป็นเกลียวนะครับตัวนี้เกลียว ใส่เข้าไปครับ ขันให้แน่นก็ไม่มีเคลื่อนฮะ ไม่มีเคลื่อนครับ ก็ได้ประมาณนี้นะฮะ ท่านไหนที่สงสัยว่า ทำไมดูยาวๆ12นิ้ว ก็ลำ12นิ้วครับลำเกลียวทองเหลืองนะอยู่ที่12นิ้วเองนะฮะ2คืบนะครับ2คืบเต็ม นะครับ เกลียวทองเหลืองที่ผมใช้งานอยู่ยาว2คืบนะครับ12นิ้วเองนะฮะ ก็ มากับพระเอกของเรานี่แหละนะกับการล่านะครับผม ก็ใครที่อยากได้ ลูกหัวระเบิดเนี่ยไปใช้งานไปใช้ล่านะฮะ ก็ทักเข้ามานะครับผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปทุกๆคลิปนะครับที่ผมทำอยู่นะ ก็ท่านก็ กดไปที่คำว่าเพิ่มเติมนะใต้คลิปนะครับแล้วก็ กดที่ลิงก์ไลน์มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับไลน์ก็จะเด้งขึ้นมาแล้วก็ท่านก็เพิ่มเพื่อนนะแล้วก็ทักแชทเข้ามานะครับผม ท่านไหนที่กดเพิ่มเพื่อนแล้วไม่ทักแชทเข้ามา เราจะไม่เจอกันนะครับถ้าท่านไม่ทักเข้ามานะท่านต้องเพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักเข้ามานะฮะ โอเคคลิปนี้ก็ได้ประมาณนี้ฮะได้ประมาณนี้นะครับผม กับการล่าเล็กๆป่าเล็กๆของเรา สำหรับวันนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ